สวัสดีครับ วันนี้จะมา <laughs> เนื่องจากหาของให้ลูกค้าไม่ทันนะครับ คิดเงินก็ไม่ทันนะครับ ผมทำงานจนสลบมาหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนอาจจะแบบว่าทำไมช่วงนี้ตอบช้าจังนะครับ ก็จะมาทำคลิปคั่นเวลานิดนึงนะครับเผื่อจะ ให้เห็นสถานการณ์และความเข้าใจในตัวผมเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือออฟฟิศที่เป็นของพ่อผมนะครับ เมื่อก่อนเป็นบ้านผมเป็นโรงเหล็กนะฮะขายเหล็กนะฮะแต่ว่าพ่อผมเนี่ยไม่ได้ขายมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว แล้วก็ออฟฟิศเนี่ยคือออฟฟิศที่เมื่อก่อนใช้ทำงานทำมาหากินตั้งแต่ยุคอากงผมนี่คนนั้น นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยึดมาเป็น ร้านลุงจิการ์ดช็อปนะครับ ข้างหน้านี่คือ กล่องที่ผมจะเตรียมเอาไปเตรียมจัดขายนะครับไป แต่นะครับ ทางซ้าย <laughs> จะเห็นอุปกรณ์งานช่างของคุณพ่อผมนะครับ แล้วก็การ์ดที่อันนี้ common รอแยกนะครับ อันนี้ก็คือ common ที่เป็นตามเซตต่างๆนะครับก็พยายามติดโลโก้ไว้นะครับหนึ่งกล่องก็จะเป็น1เซตนะครับ อันนี้ก็กล่องโบราณก็จะมีหลายเซตเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเซตที่ใช้บ่อยๆ ใช้ในการจัด deck ต่างๆนะครับผม โอเค แล้วนี้ก็เป็นพวกของที่ชุดใหม่ล่าสุดนะครับ มีทั้งชุด Final ชุด EOE นะฮะ อะไรที่กองกองสุ่มๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเอกสารตั้งแต่ยุคพ่อผมยังอยู่นะครับ พวก งานเช่าบ้าน อะไรต่างๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกกล่อง rare นะครับนี่จะแยกสีเอาไว้ ก็จะ เรียงตาม A ถึง Z หมดเลย เวลาลูกค้ามีออเดอร์ ก็จะสามารถที่จะหยิบของให้ลูกค้าได้ทันทีนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกแฟ้มต่างๆ แฟ้มสะสมของผมเอง แล้วก็แฟ้มคอลเลกชันที่ทำให้หยิบง่ายนะฮะอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเพิ่งจัดเมื่อคืน นะครับทำถึงตี 2ตี 3นี่ก็คือชุด EOE ซึ่งผมก็ เรียงทุกอย่างไว้หมดเลยทั้ง Common ทั้ง Rare นะครับ ก็คิดว่าไม่รู้เหมือนกันว่าระบบนี้จะดีหรือเปล่าก็ถือว่าเป็นการทดลองนะครับตั้งแต่ชุด Final ผมก็ลองเอามาใส่แฟ้มดูพอลูกค้าสั่งใบไหนก็จะได้หยิบของให้ลูกค้าได้ตาม number เลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราเห็นด้วยว่ามีอะไรเหลือใบไหนอย่างเห็นภาพรวม เพราะว่าถ้าเกิดว่าไว้ในกล่องพวกนี้เราจะไม่ได้รู้เลยว่าเหลืออะไรบ้างนะครับ โอเคอ่ะต่อ นี่ก็แยกเป็นทีละสีทีละสีทีละสีนะครับ คราวนี้นี่ที่ทำให้ทุกคนถามว่าทำไมไม่คิดตังค์ของผมสักทีนะครับ นี่คือกองที่ทีมงานแอดมินเนี่ยเขาจัดไว้แล้วว่าของคุณคนนั้นของคุณคนนี้ของคุณคนโน้นนะครับ แต่ผมลุงจิยังไม่มีเวลามาคิดตังค์นะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมี detail เอาของเพิ่มบ้างนะครับ หยิบของเพิ่มบ้างนะฮะหรือว่าตัดออกหรือว่าผมคิดตังค์ผิดนะครับ ซึ่งเป็นบ่อยๆเลย นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นกองของชุด common ที่ใช้บ่อยเหมือนกันที่ล้นมาจากฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่อุปกรณ์พื้นฐานนี่คอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ทำงานนี่เป็นชุด Search for ที่กำลังขายอยู่นะครับ นี่ก็กล่องเหมือนกันเห็นไหมฮะซ้ายขวาหน้าหลังเต็มไปด้วยการ์ดนี่โรงงานช่างเหล็กนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้อธิบายกันไปนะครับ